สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วที่ช่องน้องปลื้มฟิวเจอร์นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม My Dragon Simulator นะครับ ก็คือ map นี้เลย นี่ บนนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาสร้างต่อกันเลย มาสร้างไทคูนกันต่อ นะ โอเค bye bye อันนี้ยังไม่ได้จบคลิปนะ ยังไม่ได้จบคลิป ขอหายตัว หายตัว หายตัวจริงด้วย อันนี้คือไม่ได้สร้างใหม่ อันนี้ก็คือโหลด อันนี้กำลังโหลดอยู่ใช่ไหมไหน ปลูกแอปเปิ้ล ปลูก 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 รอให้มันเติบโต เติบโตยัง เฮ้ย รอให้โตเต็มวัยก่อน <laughs> ต้นไม้คือแบบให้เริ่มโตก่อนนะ 1,050 ราคามันแพงเกินไปอ่ะ 1,050 เฮ้ย จ้ะ อ๋อนี่มีหมดแล้ว เก็บแอปเปิลไปขาย เก็บแครอทไปขาย แครอทอันใหญ่ เก็บข้าว ข้าวสองสี <laughs> มันคืออะไรไม่รู้ นี่ข้าวโพด ข้าวโพดต้นใหญ่ แล้วก็อะไรเนี่ย ฟักทองเหรอ ใช่ ฟักทอง เฮ้ย แต่ปลูกใหม่ดีกว่า ปลูก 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 ปลูกตรงนี้ โอเค มาเก็บ คือผมแบบว่าเก็บ แบบเกมนี้โคตรเท่อะไปเก็บผลไม้ตรงบนยอดเขา ไม่ใช่ดิ บนหลังคา แต่ว่ามันต้องแบบอยู่ใกล้ๆเท่านั้นนะ คลิก คลิก แล้วก็อย่าลืมปลูกใหม่ด้วยนะ โอเค คลิก ปลูก ปลูก ปลูกต้นไม้ทำให้ เอ๊ะ ทำให้อะไรนะ ทำให้ได้เงิน อ๋อนี่มาแล้ว โอเค 900 กับ 880 เอ้ย แต่เดี๋ยว เนี่ยเอาเงินไปเยอะๆ ตรงที่รับเงินบอกว่าเอาเงินไปเยอะๆเลย แถม ถ้าเงินไม่พออ่ะ เฮ้ย มันมีไข่ อ๋อ ไม่ใช่ เขาให้เราขึ้นไปข้างบนอ่ะเมื่อกี้ เนี่ยเขาให้ ในประตูเมื่อกี้อ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ ตึง ตึง ยังไม่ถึงวันคริสต์มาส แต่ทำไมยังมีอยู่ ก็ไม่ <laughs> ตึ๊ด โอเค โอเค ต่อไปก็ ชั้นบน ชั้นบนว่างเปล่ามากครับ โอ้ นี่กดทุกอย่าง กดทุกอย่างที่สามารถ กดได้ โอเค ปึ๊บ 550 550 555 เอ้ย ไม่ใช่ 550 เฮ้ย 550 เหมือนกันเลย เงินเหลือ0 บาท 444 เอ้ย 440 กับ 490 เฮ้ เฮ้ <laughs> ทำเสียงตามดนตรี เตเดเตวเตเดเตเดวกลับบ้านเลยดีกว่า ไป ว้าไป เพิ่งรู้ว่าเมื่อกี้มัน teleport ได้ โอเค แต่ว่ามันเป็นอย่างเนี้ย เอาปุ่มออกไป ตื้อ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 โอเคไป เดี๋ยวนะ นี่ละอันนี้ อ๋อ นี่เพิ่ม อ๋อ แล้วเข้าไปในนี้ ก็จะฟักไข่ เฮ้ย ช่วยด้วย ช่วยด้วย ผมติด ไข่ ช่วยผมด้วย มีอย่างเดียวที่สามารถช่วยได้ เฮ้ย มันทำอย่างนี้ได้ไหม เดี๋ยวนะ รอแป๊บนึง เฮ้ย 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 ขอ เดี๋ยว ทำไม เฮ้ยผมไม่ได้นั้นเลยนะ นี่ หัวผ่านไปแล้วก็ไปฝึก เดี๋ยว ทำไมเกมมันเป็นอย่างเนี้ย เนี่ยผมเดินไปข้างหน้าแต่มัน เฮ้ย แปลกละ ขออนุญาตนะครับ กดผิดฮะ เราต้องออกก่อนฮะ แล้วก็เข้าใหม่ฮะ ตึ้ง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 ไม่ใช่ โอเค ขอไปเอาเงินก่อน ตึ้ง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 เอาราคาที่น้อยๆหน่อย โอเคไป ต่อไปราคาเท่าไรอะ 1,700 โอเค ขอไปเอาตังก่อน 1,700 1,700 นี่ ย่อฮอป ค่า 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 มันทำเราด้วยอ่ะ ทำมัน มันทำเรา ฮึบ โอเค เฮ้ย 1,700 ไม่ใช่เหรอ ลืม 1,700 โอเค 1,700 1,700 นี่เผาให้มันกลายเป็นสีแดง มันไม่ได้เผาหรอก มันทำให้ราคามันเยอะขึ้นบวก2อ่ะ เราต้องไปรออีก 1,600 โอเค 1,600 โอเค ทุกคนชอบคลิปนี้กันไหมครับ เดี๋ยวใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ที่ช่องน้องปลื้มฟิวเจอร์ แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกริ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับในวันนี้ บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย หน้าต่างมันเปิดอ่ะ เฮ้ย นี่ชื่อผม ฟาร์ม ปลื้ม อะไรก็ไม่รู้ ฟาร์ม